เขาก็วาดให้แล้วผลปรากฏว่าออกมาก็คือ มันเป็นรถเก็บขยะ <laughs> ดีใจด้วยนะครับสำหรับ8,000 subscribe ส่วนผม เฮ้ย อย่าไปซีเรียสฮะ ผม มองว่า YouTube เนี่ยมันเป็นงานที่ทำแบบอย่างมีความสุขดีกว่าครับ อย่าทำแล้วมันเครียดเลย เป็นอาชีพที่แบบเราทำแล้วเราก็แค่หวังว่าผู้ติดตามหรือยอดวิวเป็นผลตอบรับเฉยๆครับ ผมก็รู้สึกอย่างนั้นแหละมันก็รู้สึกไม่แฟร์แหละว่าแบบผมก็ดังแล้วนี่เพราะยอด sub เยอะแล้วนี่ก็พูดได้นี่ไม่รู้สิคือผมอยู่จุดนี้อะผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าผมดังอะไรนะ ผมรู้สึกว่าถ้าฝืนแล้วมันแบบมันทำไม่ไหวมันเหนื่อยอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ดีหรอก แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะขยันแล้วก็ทำ content ให้ตรงกับตลาดอะไรเงี้ยถ้าเป็นไปได้นะ อย่างพี่ the ska นี่ก็เขาก็เคยบอกนะว่าอาชีพการทำช่อง YouTube เนี่ยมันจะต้องมี3ปัจจัยหลักๆครับ ซึ่ง ไม่มีนิ้ว <laughs> ไม่มีนิ้ว ผมแป๊บนึงผมเอาอันนี้มาก่อน คืองี้เคยเรียนเรื่องเฟสไหม เฟสน่ะมันจะมีเดี๋ยวนะ นี่ อันนี้คือเรื่องเงิน สีแดงคือ ความสุข แล้วก็ สีฟ้าคือทำแล้วมีคนดูใช่ไหม นี่ ถ้าเป็นไปได้อะ เราควรจะเอาตรงนี้ฮะ ควรจะทำตรงนี้ให้ได้ ถ้าทำตรงนี้ได้นี่คือคุณเขาเรียกประสบความสำเร็จเลยฮะ ผมมองว่ามันทำยากนะ <laughs> เนี่ยมันมีกระติ๋วนึงเนี่ย ถ้าทำตรงนี้ได้นี่คือแบบโอ้โหสบายอ่ะ คุณทำอาชีพนี้ได้ยาวๆเลยฮะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ผมว่ามันทำยากอยู่สำหรับคนทั่วไปแล้วก็ยุคสมัยนี้นะสำหรับอาชีพ Youtuber ถ้า Youtuber ผมแนะนำให้ทำสีแดงเป็นหลักครับ ทำไมถึงต้องเน้นความสุขของเราเป็นหลักก็เพราะว่า <laughs> เอ้ย มีเป็นวง <laughs> เงี้ยหวัดดี คือถ้าเราทำตรงวงสีแดงได้อะ มันจะต่อยอดไปจุด มันจะสร้างมันเป็นไปได้ที่จะไปจง ทำเงินได้แล้วก็คนดูดูได้นั่นเองครับ คืออันนี้ผมความคิดผมอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเน้นอย่างอื่นก็คือเน้นเรื่องเงินกับเรื่องคนดูเนี่ย ผมมองว่าคุณจะไม่มีความสุขกับงานอะไรเงี้ย ถ้าเราเน้นเงินมากเกินไปใช่ไหม สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคนดูจะเบื่อจะรำคาญฮะ เรามีสปอนเซอร์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันก็จะน่ารำคาญใช่ไหมล่ะ นั่นแหละฮะ เพราะฉะนั้นผมว่าเน้นตรงนี้ที่สุดดีที่สุด เพราะว่าทำตรงอื่นอะ ถ้าทำไปตรงไหนสุดโต่งมากเกินไป มันก็ไม่ดีต่อตัวคนดูแล้วก็ตัวเรา แต่ว่าถ้าทำตรงนี้ อย่างน้อยถ้าเรามีความสุขมันน่าจะพอถ่ายทอดไปให้คนอื่นได้ครับ อย่างเช่นช่องผมเนี่ย อะไรประมาณนี้นะ ที่อยากได้ตรงนี้ผมทำไม่ได้อ่ะ นี่ ผมอยากทำแบบให้คนดูมีความ ผมทำมีความสุข ทำคนแล้วคนดูมีความสุขอะไรเงี้ย ถ้าอย่างนั้นนะผมก็คงเล่นเกมตามกระแสไปเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะฮะ แล้วก็ <laughs> นั่นแหละ 84 sub ผม 20ทำแล้วสนุกไปกับมันใช่ครับ จริงครับผมว่าอย่างนั้นแหละ ผมมาตระหนักตลอดที่ผมทำ YouTube มา 6 ปีนะคือ ผมทำเพราะว่าผมมีความสุขอะผมเลยอยู่มาได้ขนาดนี้ ผมเพิ่งมาตระหนักได้นี่แหละ แล้วก็ตอนที่ VR Chat เนี่ยก็คือ มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไร คือถ้าเป็นคลิป VR Chat ที่ผมทำเมื่อปีที่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ มันจะเป็นแบบนี้ก็คือ ผมจะได้ประมาณนี้ จริงๆไม่เยอะนะ คืออยู่ในกรอบนี้อยู่แต่ว่าได้ไม่เยอะถ้าเทียบกับคนอื่นนะ มันเป็นวงที่แบบผมทำแล้วมีความสุขก็คือ content VR Chat นั่นเองฮะ แล้วก็คนดูชอบเงี้ย คือผมเคยพยายามทำเกมอื่นแล้วแหละ แต่ว่ามันแบบ มันก็จะมีแต่สีแดงอะ <laughs> อะไรประมาณเนี้ย <laughs> คือคนดูไม่ชอบอะผมลองสังเกตแล้ว คือผมถาม Youtuber หลายๆคนทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่า บางทีทำใจตัวเองอะมันก็ไม่ได้หมายความว่าคนจะดูตามเราอะไรอย่างงี้ไง แต่ว่าแค่อ่ะความชอบของผมมันบังเอิญถูกใจกับคนดูเฉยๆครับ ลองพยายามฝึกพยายามทำให้ได้ จริงๆก็ได้ลองดูลองดูครับลองดู ถ้าเกิดอยากมาหาอาชีพนี้จริงๆนะ แต่ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยก็คือทั้งพี่จีมเบลิเฟอร์ทั้งอาบุมทลิตเนี่ย ผมไปฟังเขาสัมภาษณ์เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า อาชีพ YouTube เนี่ยมันไม่ใช่อาชีพที่ลงทุนแล้วจะได้กำไรนะเว้ยเข้าใจใช่ไหมคือจะไม่ได้กำไรในช่วงแรกแน่ๆแต่ว่ามันจะได้ในระยะยาวแล้วก็ได้กำไรทางอ้อมครับ อย่างเช่นสปอนเซอร์ได้ contact กับบุคคลที่มีชื่อเสียงได้ทำงานกับบุคคลสำคัญ อย่างเช่นพี่ปื้มก็มีชื่อเสียงจากช่องเบียร์โซใช่ไหมล่ะ ผลของเขาก็คือเขาได้สปอนเซอร์ก็คือได้ contact จาก Youtuber คนอื่นๆ แล้วก็เขาได้ไปทำผลงานชิ้นใหญ่ เช่นไปโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวในเกาหลีอย่างเงี้ย มันเป็นการทำรายได้ทางอ้อมซะมากกว่านะอาชีพ YouTube เนี่ย แต่ว่าก็ยังยากอยู่ดีถึงจะเป็นรายได้ทางอ้อมนะ รายได้หลักมันก็มีมาจาก Membership มาจากโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย จากของ YouTube โดยตรงมันก็มีแต่มันได้น้อยครับ ตอนนี้คือผมรับจ้างตัดต่อวิดีโอนะสำหรับใครที่ อยากทำคลิปวิดีโอแนว cast เกม ติดต่อผมมาทาง Discord เนาะเอาเป็นว่าผู้คนในนี้ส่วนใหญ่อยู่ใน Discord ผมเนาะติดต่อมาได้เลยนะฮะมาส่วนตัวเลยว่าแบบอยากให้ผมตัดคลิป cast เกมคลิปอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมจะลองพิจารณาดูว่าผมพอจะตัดให้ไหมผมจะคิดในราคาถูกๆแล้วกัน ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงคิดไม่แพงฮะ